ฝีมือล้วนๆนะคะ อันนี้นักเรียนของเรานะคะ ไม่ธรรมดานะคะ งานฝีมือใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ นอกจากจะปิดภาคเรียนแล้วนะคะ ก็ยังมาฝึกฝนพัฒนานะคะ ผลงานฝีมือของเรานะคะ สวยมากเลย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ กว่าจะได้นะคะ อันนี้เป็นงานฝีมือ ลายสวยมาก อันนี้ก็คือถังขยะนะคะ แผ่นหนึ่งใช้เวลาเท่าไหร่ กี่ชั่วโมงนี่ ได้ได้กี่ชั่วโมงแล้วนี่ ได้กี่โมกี่ชั่วโมงนี่สองหรอบ่
น่าจะพอแล้วค่ะ
อันนี้ไฟประกอบกับไฟสาร สร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพนะคะ รับจ็อบไหมปิดภาคเรียน รับไหมคะ
รับค่ะ
รับ รับเฉพาะสารบ่สารจักตอกนั่นบ่
ยังค่ะ
แจ็คตอกน้ำอยู่บ่รับแจ็คตอกน้ำอยู่บ่รับนี้ก็คือหมายถึงว่าถ้าเขาสั่งอยากได้ลายนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
ทำได้ไหมโอเค นักเรียนบอกว่าได้เผื่อมีงานนะคะเผื่อมีคนสนใจ